ที่การเข้าสายมอเตอร์สังเกตจะมีสองแบบ สายตัวปลั๊ก กับสายตัวเข้าของมอเตอร์ สายตัวเข้ามอเตอร์จะมีข้องอวิธีการเข้าสาย ให้เราไล่สาย สายตัวปลั๊กก่อนนะครับ หันเบรกเกอร์ขึ้นแนวตั้ง อ่า ให้เอาสายตัวปลั๊กเข้าตัวบนบัดหมุน สีไหนใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ส่วนที่สองสายไฟเข้ามอเตอร์ตัวที่มีข้องอ สอดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เข้าตัวด้านล่าง ถ้าเราใส่แดงอยู่ซ้ายก็ให้ใส่ฝั่งซ้าย ถ้าฟ้าอยู่ขวาก็ให้ใส่ฝั่งขวา อ่า เราสังเกตที่ตัวนี้นะครับ สองฝั่ง แล้วมันก็จะตรงกัน สายไฟจะเข้าลักษณะนี้สองฝั่ง
พี่บอล
ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้
สีน้ำตาลต้องอยู่
เสร็จแล้วเราก็ ใส่เข้าไป จะมีน็อต หมุนเข้าที่จุดนี้ หรือเราจะเช็คมอเตอร์ถ้าเราใส่ไฟเข้าไปแล้ว เราจับเบรกเกอร์ เช็คดูก่อนได้ ว่าหมุนหรือไม่หมุน